วางไม่พอทาง
เออแม่พอกล้องมาโชว์เลยว่าโชว์หัวเมื่อกี้มุดหัว นี่กระดอง
ขอโชว์หน่อย
ดูหางดิ
เออ มันเจ็บมันน่ะ
มันหายใจไม่ออกอ่ะ
เออมันแน่นรัดแน่น
เดี๋ยวมันก็ตายตกออกมาเอ๊ะ
ดูหางดูหาง ดูหัวงูหัวงูโอ้โหซูมหัวงูโหแจ๋วมาก ดูหัวตุ๊กแกโอ้โห
เอาแล้วเริ่มแล้วยาย
ดูเลขดูเลขดูเลข
มันเริ่มคลายตัวแล้ว
ดูเลขดูเลขเว้ยเริ่มคลาย
อ้าวแปดยังแปดยังแปดอยู่
มันแปดอยู่
สงสัยงวดนี้8
จะเป็นหนึ่งเลขไทยแล้วเนี่ย
มันม้วนเหมือนนะ8 จุด 7 8 จุด
อ้าวแล้วหัวของเจ้าตัวนี้ไปไหนอ่ะ
ก็ได้ไงก็เอางูทับอยู่ไงหัวตุ๊กแกงูทับอยู่ โอ้ยทำให้เป็นเลขหวยให้ได้ถึงวันนี้ต้องออกแน่ๆ
เอาออก
ถ่ายละถ่ายเอาเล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 ยเอาสงสัยเว้ย สงสัยเว้ยเอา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 
เมื่อไรจะปล่อยสักทีวะ
เอาเว้ยเอาไปดึงขาดึงขาเลยโอ้โหอย่างเก่งเลยอ่ะเฮ้ยช่วยช่วยช่วยเว้ยช่วยเว้ย โอ้โอ้โอ้ถอยเว้ย
เอาถอยก่อน
โดนหลับตอน
อืม
มีแต่เข้าทางไหนดี
อืมอืม อืมจะช่วยทางไหนว่ามันคืออะไรวะ
มันคงคุยกันแล้ว
โอ้โหไอ้นี่สัญชาตญาณมันคงคุยมันคงช่วยกันอ่ะ
ข้ากำลังหาวิธีช่วยอยู่
พวกนี้มันติดต่อทางลมหายใจนะเว้ย มันรู้ว่าเพื่อนมันอยู่ในอันตราย
ทำอะไรกันสักทีดีเมื่อยละ
นี่แน่
นี่นี่
เฮ้ยมันช่วยเว้ยเฮ้ยมันช่วยเว้ยน้องโมเมื่อกี้ถ่ายเอานี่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 เฮ้ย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 มันช่วยเว้ยตัวนี้มันช่วยโอ้อย่างเก่งนะน้องโมถ่ายทันหรือเปล่าเอออีตัวนี้มันช่วยมันกัดอยู่
อุ้ย เหมย อุ้ย อุ้ยหลุดหลุด อุ้ยมันยิ่งรัดเข้าไปใหญ่เลยยาย
โอ้ มันกัดเมื่อกี้งูเขียวห้อยลงมาเลย ตัวนี้มันช่วย เออมันเก่งเนี่ยกัดแล้วเข้าเปลือกคือ
เอาไอ้นั่นมันยิ่งรัด
นั่นหัวงูเขียวมันอยู่ไหน
อันนั้นมันยิ่งรัด
มันมุดเข้าไปเมื่อกี้ที่บอกนั่น
อ๋อนั่นไงหัวมันรัด
ใจคอมจะกินเข้าไปได้ไงวะ นะ
มันกินไม่ได้
กินไม่ได้หรอก ยี่ทีแรกคิดว่า แล้วเดี๋ยวมันก็ตกมา
เห็นมันรัดปะมันเอาหัวไปงับไว้ตรงหางของตัวเองเพื่อที่จะให้แน่นอะ
เออใช่
ดูดิ อีกตัวอยู่ไหนอะลูก
นี่
เอาอีกลูก
ตัว เอาเดี๋ยวมันได้ท่าเมื่อกี้เกือบตกแล้วเนาะเมื่อกี้เกือบตกเลยเมื่อกี้เกือบตก
เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
ช่วยจบ
โอ้โห ได้ดูหนังวะ มาละเอาไปละไป
เอาแล้วมันจะสู้กันแล้ว
จะ
เอา อุ้ย
มันจะไล่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เออนี่เอาเว้ยเออ
แหมปล่อยแล้วเว้ยปล่อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหมยพี่แอนมานี่พี่แอน
เฮ้ยมันจะเอาทั้งสองตัวแล้วเว้ยเฮ้ย
พี่แอน
เฮ้ยเออไปแล้วเว้ย
ไปแล้ว